ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับพลังงานทดแทน เป็นผลงานของนักประดิษฐ์รุ่นเยาว์จากวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบชลบุรีนำมาเสนอครับ
อ๋ออ๋อที่นี่นี่เอง อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เองนะครับเนี่ย แต่เอ๊ะ หน้าตาของสิ่งประดิษฐ์ในวันนี้จะเป็นยังไงนะ นั่นนั่นใช่หรือเปล่า สงสัยจะหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
ปกติแล้ว เราใช้การตากแดดใช่ไหมครับ แต่ว่าการตากแดดนี้จะมีสิ่งเจือปนมากครับ พวกฝุ่นละออง พวกแมลงต่างๆ มารบกวนครับ ก็เลย ใช้ ความคิดว่า จะทำยังไงถึงจะลดสิ่งพวกนี้ได้ครับ ก็เลยทำตู้อบนี้ขึ้นมาครับ
แล้วตู้อบส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านแถวนี้มีก็จะเป็นลักษณะของการใช้พลังงานไฟฟ้าโดยตรง หรือใช้แก๊สอย่างเดียวครับ ไม่มีการนำแสงอาทิตย์มาใช้ด้วยนะครับ เราก็เลยทำตู้อบ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มามา มาช่วยในการอบนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานด้วยครับ
นี่แหละครับ ไอเดียดีๆของนักประดิษฐ์รุ่นเยาว์ที่นำพลังงานสะอาดอย่างแสงแดดมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เพราะบ้านเราอย่างที่รู้กันดีว่ามีแดดตลอดทั้งปี ทิ้งไปก็เปล่าประโยชน์นะครับ เอามาใช้งานให้คุ้มไปเลยดีกว่า แล้วไม่ใช่ว่าเครื่องนี้จะใช้อบเฉพาะอาหารทะเลอย่างเดียวนะครับ ยังสามารถใช้ได้กับสินค้าอื่นๆอีกด้วย อย่างวันนี้นี่ไงครับ ที่น้องๆเขาสาธิตนำลอดช่องสิงคโปร์ของกลุ่มแม่บ้านมาอบแห้ง อย่างนี้ก็ได้สินค้าที่ทั้งแห้งทั้งสะอาดด้วยล่ะครับ
ก็จะมีอยู่สอง option หลักๆ ก็คือว่า เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับ โดยที่ว่าเหมือนกับการที่เราตากแดดนะครับ โดยที่แสงแดดนี้จะส่อง โดยตรงลงผ่านกระจกลงไป เพื่อให้ความร้อนถูกเก็บกักอยู่ภายในห้องอบของเราครับ หรือว่าทางที่สองก็คือเราใช้ไฟฟ้าร่วมด้วยก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะมีฮีตเตอร์ เป็นตัวกำเนิดความร้อนอยู่ภายในตู้อบของเราครับ
แม่เรียกว่าออกแบบให้ใช้เป็นระบบผสมผสานเลยนะครับ ถ้าเวลาต้องการใช้พลังงานธรรมชาติ ก็นำมาตั้งไว้กลางแดด แต่ถ้าวันไหนท้องฟ้าไม่เป็นใจนะครับ หรือต้องการอบแบบให้สุก ซึ่งต้องใช้อุณหภูมิที่สูงถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสแล้วก็จะต้องใช้พลังงานความร้อนจากตัวอินฟราเรดฮีตเตอร์ ร่วมกับแสงแดดให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ บวกกับการใช้ถาดอาหารแบบหมุน และการใช้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์บุเป็นฉนวนกันความร้อนและสะท้อนความร้อนทำให้ความร้อนกระจายตัวได้อย่างทั่วถึงทั้งเครื่อง ความร้อนภายในเครื่องก็ไม่สูญเสียออกมา แถมยังมีการนำพลังงานความร้อนกลับมาใช้อบใหม่ได้อีกด้วยนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็น ท่อที่เราใช้ดูดความชื้นออกจากห้องอบนะครับ โดยที่ว่าเมื่อเวลาเราอบแล้วนะครับ ไอน้ำมันจะระเหยขึ้นมา เราก็ใช้พัดลมนะครับ ดูดอากาศเข้าสู่ภายในท่อนี้ครับ ท่อนี้จะเป็นผนัง ของสแตนเลสครับ ซึ่งเมื่อเมื่ออยู่ภายนอกตัวตู้แล้วเนี่ยจะมีความเย็นต่างกัน เมื่อไอน้ำนะครับ มากระทบกับผนังนี้ที่มีอุณหภูมิต่างกันนะครับ จะเกิดการ condense ควบตัวเป็นหยดน้ำแล้วก็ หยดลงสู่ด้านล่างนะครับ ความร้อนก็ไม่เสียนะครับ เราจะเป่าเข้ากลับสู่ตู้เหมือนเดิมครับ โดยท่อเราจะเป็นเหมือนตัว U นะครับ ดูดออกมา แล้วก็ condense ไอน้ำออก แล้วก็เป่าลมร้อนเข้าสู่ภายในตู้เหมือนเดิมครับ
ยอดไหมล่ะครับท่านผู้ชม สิ่งประดิษฐ์ที่ทำเพื่อพลังงานอย่างนี้ ทางวิทยาลัยต้องภาคภูมิใจกับผลงานของน้องเป็นแน่ จึงได้สนับสนุนให้ส่งเข้าประกวดจนได้รางวัลกลับมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ระบบการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบแล้วเนี่ยนักศึกษาทุกคนนั้นจะต้องทำการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ ทุกท่านเลยนะฮะจะทำงานกันเป็นทีมหรือเป็นบุคคลก็แล้วแต่อย่างของไทยออสเอื้ออาทรนี่ก็ได้ผ่านมาเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับอันนี้มันอยู่ในวิชาของโครงงานของนักศึกษาทุกคนครับแล้วเราก็ ถ้าผ่านคณะกรรมการแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเราจะมีเงินสนับสนุนให้นะฮะ
สิ่งที่ได้คือผลิตภัณฑ์อบแห้งที่ส่งเสริมการผลิตของกลุ่มแม่บ้าน ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นช่วยสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับนักประดิษฐ์ที่รู้ค่าพลังงาน